สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับสวัสดีนะครับสองท่านแรกนะครับที่เข้ามานะครับจากที่ไหนเนาะนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ ที่ให้เกียรตินะฮะเข้ามาวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะฮะเพื่อนๆนักสะสมนะครับมาดูเหรียญ10สตางค์หางสั้นครับแต่จะมีราคาสูงกว่า UNC และก็เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับที่ Siam Channel จะมาบอกเพื่อนๆนะครับพร้อมกับนะฮะหากใครมีนั้นก็ยินดีที่จะรับซื้อด้วยนะครับ สวัสดีครับโอ้น่ารักที่สุดเลยนะครับคุณพี่ครับ นะฮะยังอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะนะฮะในช่วงนี้ก็นะครับหลายๆคนก็คง ลูกหลานก็คงปิดเทอมนะฮะประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาครับผมขอบคุณครับขอบคุณทั้ง43ท่านครับ แน่นอนครับ Siam Channel วันนี้นะครับคลิปนี้จะมานะครับบอกกับเพื่อนๆนะครับให้หาเหรียญ10สตางค์หางสั้นกัน นะฮะ10สตางค์หางสั้นนี่ต้องบอกว่าผลิตออกมาจำนวนมากหาไม่ยากเลยใช่ไหมครับแต่จะมีบางลักษณะนะครับที่ผมจะพูดถึงดังต่อไปนี้จะมีราคาซื้อขายและก็ Siam Channel นั้นก็จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆด้วยนะครับหากเพื่อนๆมีก็ สามารถที่จะนะครับส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับคุณพี่ครับขอบคุณครับที่เข้ามาทั้ง46ท่านนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับในช่วงของอากาศนะฮะเริ่มที่จะหนาวแล้วใช่ไหมครับที่ไหนกันบ้างครับเนี่ยฮะ จากที่ไหนครับทักทายกันได้นะครับจากที่ไหนครับ46ท่านครับ นะฮะพี่อดิศรสวัสดีครับผมพี่เคพีนะครับหัวใจรัวๆมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลใหม่ล่าสุดเลยนะครับในส่วนของนะครับที่เป็นนะฮะ10สตางค์หางสั้น นะครับ10สตางค์หางสั้นนะฮะ แน่นอนครับในส่วนของหางยาวนั้นมีราคาซื้อขาย Siam Channel ก็ซื้อของเพื่อนๆอยู่นะครับทักทายกันนิดหนึ่งเนาะพี่เจริญชัยครับพี่วีรยุทธ์ครับพี่กฤชมนนะพี่สุชาติครับสวัสดีครับนะครับพี่นันทานะครับสวัสดีครับจากเชียงรายด้วยนะฮะนะครับพี่อดิศรนะครับพี่ปฏิพานนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาครับนะฮะขอบคุณครับวันนี้มาเรียนรู้ในส่วนของเหรียญ10สตางค์หางสั้นแบบนี้นะครับแต่ผมจะประกาศรับซื้อนะครับจะมีจุดเด่นอย่างไรนั้นนะครับอยากรบกวนสมาชิกและก็เพื่อนๆนะครับดูคลิปไปช้าๆนิดหนึ่งนะครับมีไลน์หรือเปล่ามีสิครับมีทุกคลิปที่ประกาศรับซื้อขอให้ดูให้จบนะครับไลน์เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับพี่ณัชชาจากกรุงเทพมหานครนะครับขอบคุณครับผมนะฮะพี่เอ็มนะฮะสวัสดีค่ะ นะพี่เอ็มเข้ามาขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามานะครับในช่วงของ stream สดนะครับกับ Siam Channel นะครับวัน2วันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศลาวนี่ครับ ไปเอาเหรียญของเพื่อนๆมานี่แหละนะครับที่ปากเซนะครับเมื่อวานนี้นะฮะก็ไปทำบุญด้วยนะสวัสดีครับพี่ขุนช้างครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับที่เข้ามานะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ50ท่านนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาในชั่วโมงนี้นะครับกับ Siam Channel นะครับ stream สดกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ขออนุญาตทักทายนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับในส่วนของเหรียญ10สตางค์ที่อยู่ในมือนะครับแน่นอนครับถ้าเป็นหางสั้นแบบธรรมดานั้นราคาก็ไม่สูงครับเล่นกันไม่ถึงหลัก10นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคลิปนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ดูนะครับจะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับอาจจะไปถึงหลัก 1,000 บาทนะครับคนที่ซื้อคือคนที่นั่งพูดอยู่นี่แหละนะฮะ Siam Channel จะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั่นเองขอให้มีจุดที่ Siam Channel นะครับขอกับเพื่อนๆไปนั่นเองนะครับยินดีรับซื้อนะครับเราซื้อจริงครับสวัสดีพี่อนุสรณ์สวัสดีครับผมนะฮะขอบคุณ50กว่าท่านครับเป็นไงครับฉากผมสวยไหมฮะออกสีชมพูนิดหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะพี่เอกสวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับพี่เอกครับจากภูเก็ตนะครับบุญใจนะครับนะสวัสดีครับจากภูเก็ตนะครับเข้ามานะครับเป็นไงครับภูเก็ตนะฮะอากาศร้อนไหมครับในช่วงนี้ นะฮะหน้าหนาว บาคุโกครับ FF นะฮะขอบคุณพี่พยุงเดชด้วยนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับในส่วนของเหรียญ10สตางค์นะครับซึ่งเป็นหางสั้นขอบคุณพี่ชายสุดหล่อครับผมนะฮะร้อยเอกนะครับขอบคุณครับพี่ผู้กองนะฮะพสุพลครับขอบคุณมากมากร้อนใช่ไหมครับพี่โอเค นะครับอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะฮะถึงจะออกหน้าหนาวนิดนึงนะฮะแต่อีกไม่นานเกินรอหรอกครับนะครับภาคเหนือภาคใต้ก็คงจะมีนักท่องเที่ยวกันไปเยอะเลยทีเดียวนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาครับ50กว่าท่านครับขอบคุณครับที่ให้เกียรติเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามาชมในส่วนของช่อง Siam Channel นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตนะฮะในส่วนของราคานะครับอัปเดตกันตลอดนะครับกับ Siam Channel นั่นเองนะครับมาดูกันครับเหรียญ10สตางค์ผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับเหรียญ10สตางค์ที่ผมจะประกาศรับซื้อของเพื่อนๆด้วยนะครับ นะฮะเพื่อนๆหาเจอก็จะขายได้เลยเนื่องจากว่าเหรียญ10สตางค์นั้นก็มีเพื่อนๆของเรานั้นส่งเข้ามาจำนวนมากครับมีหลายท่านนะฮะที่ไถ่ถามเข้ามาว่าแบบนี้มีราคาหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะวันนี้ผมจะมาประกาศซื้อนั้นนะฮะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากเพื่อนๆว่าเกิดขึ้นได้จริงๆในส่วนของเหรียญ10สตางค์หางสั้นนั่นเองครับ เหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9นะครับมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9ครับทุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้จะมีอยู่2แบบนะครับคือจะมีทั้งสี ขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตเปรียบเทียบให้ดูนะครับให้ดูเหรียญจริงนะครับจะมีทั้งสี ทองเหลืองแล้วก็สีทองแดงถูกไหมครับแน่นอนครับในส่วนของสีทองเหลืองที่เป็นหางยาวนั้นก็เล่นหากันราคาสูงส่วนที่เป็นสีทองแดงหางยาวนั้นนะฮะที่เป็นเลขหนึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเหรียญมันเล็กนะครับ ขออนุญาตเพื่อนๆนิดนึงเนาะนะครับเหรียญมันเล็กว่าจะ stream ในช่วงของเย็นนี้ก็คงก็กลัวมองไม่เห็นนะฮะนี่ครับในส่วนของนะฮะ10 สตางค์นี่สำคัญนะฮะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสีทองเหลืองเนี่ยถ้าหางยาวจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ในส่วนของสีทองแดงนะฮะที่เป็นหางยาวก็พอมีราคาซื้อขายกันก็ไม่ต่ำกว่า100 บาทขึ้นไปที่เราซื้อของเพื่อนๆกันอยู่อย่างเหรียญนี้ผมก็ซื้อมา 300-400 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับนี่ฮะขนาดสภาพแบบนี้นะถ้าสภาพคมๆก็ไปตามสภาพของเหรียญก็แล้วกันนะครับแต่วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลของเหรียญนี้ครับขออนุญาตนะครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตเขียนเหรียญนิดหนึ่งเนาะ นะครับผมจะมาให้ข้อมูลในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็น10 สตางค์หางสั้นนั่นเองทุกท่านครับที่เราเคยประกาศไปนะครับคือเป็นแบบนี้ถูกไหมครับเพื่อนๆแต่เหรียญที่ผมกำลังจะพูดถึงดังต่อไปนี้จะให้ราคาสูงกว่าเหรียญแบบนี้ฮะปกติแล้วเหรียญรุ่นนี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ปกติเหรียญรุ่นนี้นั้นจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับพระเศียรนั้นจะกลับกันถูกไหมครับด้านหน้าด้านหลังจะกลับกันนะครับเหรียญที่เราประกาศซื้อของเพื่อนๆไปเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับนี่ฮะ เป็นแบบนี้นะฮะเฉียงขึ้นเกือบตรงครับแต่วันนี้ข้อมูลใหม่ล่าสุดผมมีเหรียญที่3นะครับที่นำเข้าจากเพื่อนๆนั่นเองนะครับมาฝาก สมาชิกของเรานะครับให้ค้นหานะครับใครหาเจอก็สามารถส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับเพื่อนๆดูให้ดีครับเหรียญนี้ครับ ดูนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นแบบนี้ถูกไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับถูกไหมฮะ คือพระเศียรนั้นและก็ด้านหลังนั้นเกือบที่จะตรงแบบนี้ถูกไหมครับนี่คือที่เคยรีวิวไปแต่มาดูเหรียญนี้ครับเพื่อนๆครับสิ่งที่น่าสนใจมากครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ต้องขออนุญาตส่องเลยนะครับต้องส่องนะฮะถึงจะได้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้าไปรีวิวตอนกลางคืนนี่กลัวเพื่อนๆมองไม่เห็นครับเพื่อนๆครับนี่ฮะด้านหน้านี่เป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะฮะของในหลวงรัชกาลที่9เหมือนกันมีข้อความภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกันถูกไหมครับฝั่งขวามือก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่9เหมือนกันแต่เพื่อนๆดูจุดนี้นะจุดนี้นะ ดูจุดนี้นะครับนี่10 สตางค์นะครับต้องบอกว่าเป็น10 สตางค์หางสั้นนะฮะที่จะประกาศรับซื้อนะครับนี่คือข้อมูลใหม่เหรียญใหม่เลยนะครับเพื่อนๆครับฝากแชร์หน่อยนะครับขอบคุณ75ท่านครับที่เข้ามานะครับเนี่ยฮะเป็นหางสั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นในก็ที่เราพบเจอนั้นเป็นข้อมูลใหม่แบบนี้ครับเพื่อนๆ นะครับสังเกตดูบริเวณนี้นะครับสังเกตดูนะฮะผมต้องส่องกล้องนะครับ ขออนุญาตครับหากใครหาเจอเรายินดีรับซื้อนะครับ เพื่อนเห็นอะไรไหมฮะ เห็นอะไรไหมครับนี่ฮะ เป็นการปั๊มผิดครับ นะครับเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะครับดูช้าๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องซูมไหมครับต้องซูมไหมครับซูมนิดนึงเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะครับดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้เห็นไหมฮะที่เป็นเงาๆนี่นะฮะ ท่านจะรู้ว่าเลขอะไร เห็นไหมครับ นั่นคือเลขศูนย์นั่นเองครับผมเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะฮะแต่อาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่แต่นี่คือเลขศูนย์เห็นไหมครับชัดเจนครับผมนี่คือเลขศูนย์นะครับซึ่งนะฮะปกติแล้วจะอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับแต่เนี่ยมาอยู่ฝั่งนี้ครับเพื่อนๆครับมาอยู่ด้านหน้านะครับนั่นฮะเห็นไหมครับ เลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับนี่คือชัดเจนนะครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตดูครับ นี่ฮะ การปั๊มผิดแล้วก็เป็นบางท่านนั้นบอกเหรียญนี้คือหลังบาปนั่นเองนะครับสังเกตดูบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวชี้จุดก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะตรงนี้นะฮะแล้วดูบริเวณนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆถ้าอธิบายไปด้วยส่องไปด้วยเพื่อนๆก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองเหรียญนี้นะครับหากสภาพสวยๆบอกไว้ก่อนผมจะซื้อของเพื่อนๆนั้นอาจจะมีราคาสูงถึง 1,000 บาทครับนะฮะซื้อจริงนะครับกับ Siam Channel ดูนะครับ เห็นไหมครับ มีเลขศูนย์นะฮะเห็นไหมฮะนี่ เอียงแบบนี้จะเห็นนะฮะเห็นไหมฮะ เลขศูนย์ขนาดใหญ่นะครับนี่คือเลขศูนย์ที่มาจากด้านหลังแล้วก็บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูบริเวณนี้นะครับ นี่ฮะสังเกตดูบริเวณนี้นะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาครับผมนะฮะ เห็นไหมครับ จะเป็นเนื้อเกินนะครับเป็นปั๊มผิดนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะตรงขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะฮะตรงคางนี่เห็นไหมนี่ชัดเจนเลยฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับชัดเจนมากครับผมนะฮะเห็นไหมฮะคางนี้จะเป็น2ชั้นนะครับดูสวยงามครับ เห็นไหมครับนี่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นเลข500นะฮะตรงนี้แต่จะมาไม่เต็มนะฮะเป็นพศ2500นั่นเองนะครับดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ แต่ตรงนี้นั้นจะเป็นเลขศูนย์มาจากนะฮะมาจาก10สตางค์นะฮะ สังเกตดูครับดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ฮะสวยงามครับเหรียญนี้ครับเห็นไหมครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆนั้นผมยินดีรับซื้อสูงถึง 1,000 บาทครับ นี่ครับ เห็นไหมครับพอมองออกไหมครับ นะฮะ stream สดนี้อาจจะไม่มีวงกลมเขียนให้นะฮะเห็นไหมฮะ ตรงที่ พระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นจะเป็นเกินออกมาเห็นไหมครับเป็นการทับมาจากด้านหลังนะครับเนี่ยนะครับเป็นแม่พิมพ์จากด้านหลังนะฮะทับมาด้านหน้าตรงบริเวณนี้เนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะฮะขออนุญาตครับ ขออนุญาตนิดนึงฮะ ตรงบริเวณนี้อีกนะครับเพื่อนๆดูบริเวณนี้ให้ดีนะครับจะเขียนคำว่ารัชกาลนะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับ นี่ครับดูนะฮะดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวต้องเอียงเหรียญนิดนึงนะฮะต้องหามุมนิดนึง ตรงที่เป็นพระเกศาด้านบนของพระเกศาของพระองค์ท่านนี่ฮะ บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆดูสังเกตดูบริเวณนี้นะฮะจะเป็นตัวหนังสือกลับหลังนะฮะ แต่นี้เหรียญสึกหรอนิดนึงอาจจะไม่ชัดนะครับแต่พอมองเห็นนะฮะบริเวณนี้นะครับดูนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวนะฮะ นี่ฮะตรงนี้จะเขียนคำว่าราชการแต่ว่านะฮะมาหล่นตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ที่เป็นเงาๆนี่นะครับเดี๋ยวนะฮะ เหรียญเล็กด้วยนะครับขออนุญาตนิดนึงนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ มีคำว่าราชการนะครับอยู่ด้านบนนะฮะแต่ว่ามันไม่ชัดนั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง เดี๋ยวผมกำลังเอียงหามุมอยู่นะฮะหามุมที่ให้เพื่อนๆได้มองได้ชัดแต่เวลาผมส่องนี่ชัดเจนมากนะครับเวลาผมส่องเข้าไปใน จะชัดเจนมากนะครับต้องหามุมนิดนึงนะฮะ นี่ครับนี่เห็นไหมฮะ นั่นครับ จะเป็นคำว่าราชการเห็นไหมเห็นชอช้างไหมครับชอช้างนี่จะกลับหลังนะฮะ นี่ครับนี่อยู่บริเวณด้านบนนี้นะครับ นี่ฮะเป็นปั๊มปิดปั๊มเคลื่อนนะครับดูสวยงามครับเหรียญนี้นะฮะ ถึงจะเป็นหางสั้นแต่ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ถ้าเป็นสภาพสวยๆเนี่ยยินดีรับซื้อสูงถึง 1,000 บาทนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวต้องเฉียงเหรียญนิดนึงนะฮะเวลาส่องเนี่ย เฉียงเหรียญกันนิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับ นี่ฮะ ยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนะฮะซูมนิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาขอบคุณที่สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณครับขอกราบขอบพระคุณครับผมนี่ฮะตรงบริเวณนี้จะมีคำว่าราชการด้วยนะครับถ้าเหรียญจริงเนี่ยจะสวยมากอยู่กับผมเนี่ยสวยมากนะครับเพราะจะมองชัดมากนะครับแต่เวลารีวิวแบบนี้เวลาส่องแบบนี้จะไม่ค่อยชัดเห็นไหมครับเนี่ย อันนะฮะจะเป็นชอช้างนะฮะชอช้างนะฮะที่อยู่ด้านบนนะครับอยู่บริเวณนี้นะฮะจะเขียนคำว่าราชการนะครับถ้ามองอย่างเงี้ย นี่ฮะ จะพอเห็นลางๆนะครับแต่ถ้าส่องกล้องเข้าไปจะสวยมากนะครับนี่เห็นไหมฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับนี่คำว่าราชการนะครับเนี่ย นี่ครับคำว่าราชการนะฮะราชการคือตรงนี้นะฮะจะเป็นกลับหลังกันตรงนี้จะมาเต็มถูกไหมครับอ่านง่ายแต่ตรงนี้จะอ่านกลับหลังเขียนคำว่าราชการนั่นเองนะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับด้านหลังนี้ก็นะครับเป็นสตางค์เหมือนกันแต่เหรียญนี้พิเศษอย่างไรเพื่อนๆรู้ไหม มหัศจรรย์ครับที่เกิดขึ้นกับเหรียญ10 สตางค์นะฮะดูให้ดีครับหลังจากที่เป็นในการปั๊มผิดและก็เป็นแม่พิมพ์ปั๊มมาด้านหน้าแล้วเพื่อนๆดูฮะ นี่ครับเหรียญนี้ผมซื้อสูงถึง 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวดูนะครับดูนะครับเดี๋ยวซูมกลับหลังนะครับเพื่อนๆดูสิครับ นี่ฮะ แถมเป็นพระเศียรขวางด้วยรู้ไหมทำไมถึงผมมั่นใจว่ามาจากแม่พิมพ์ครับเนื่องจากว่าพระเศียรขวางเนี่ยก็มาจากแม่พิมพ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวหนังสือที่ซ้อนออกมาเนี่ยนะครับที่เห็นบริเวณนี้ที่ผมชี้ให้ดูนะครับที่เห็นบริเวณนี้แล้วก็ด้านบนเขียนคำว่าราชการกลับหลังนั้นก็เกิดจากแม่พิมพ์นั่นแหละครับจึงทำให้เหรียญนี้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับจึงทำให้เหรียญนี้เป็นลักษณะแบบนี้ทั้งขวางและปั๊มผิดครับเหรียญนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับในราคานะครับถ้าเป็นสภาพสวยๆ 1,000 บาทครับเพื่อนๆครับสามารถส่งมาประเมินราคาได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับบอก ID Line เพื่อนๆนะครับนะฮะที่สามารถส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับฝากแชร์หน่อยนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับผมนะฮะขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับนะฮะขอบคุณที่เข้ามาครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับทั้ง70กว่าท่านนะครับในช่วงของบ่าย3แบบนี้เนาะนะครับจริงๆแล้วว่าจะไลฟ์สดในช่วงของกลางคืนก็เกรงว่าเพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะครับเลยนะครับเอากลางวันดีกว่านะครับเดี๋ยวยังไงก็นะครับหากเพื่อนๆนะครับ ตอนเย็นๆนะฮะว่างก็ค่อยเข้ามาดูกันแล้วกันนะครับไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเชื่อว่าหลายๆคนคงเข้ามาดูในช่วงเย็นๆนะครับนี่ฮะ ID ของเรานะครับ Siam Channel 999 VIP นะครับเป็นตัวภาษาอังกฤษนะฮะตัวเล็กพิมพ์ยาวเลยนะครับใครพบเจอก็สามารถที่จะส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับในส่วนของ ID ก็ Siam Channel 999 VIP นั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆและก็การอัปเดตนะครับในส่วนของคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ